การจบหลังกล้องหมายถึงการแสดงทักษะความสามารถการถ่ายภาพโดยใช้ประสิทธิภาพของกล้องที่มีอยู่ ถ่ายภาพออกมาดีที่สุด เช่นเขาจะถ่ายภาพดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน เขาจะต้องนั่งรอเวลาและคำนวณปรับค่าสีแสงกล้องณเวลานั้น แล้วถ่ายภาพให้ภาพออกมาดีที่สุด ส่วนการถ่ายภาพแล้วนำภาพไปปรับแก้สีแสงในคอม เขาเรียกว่านักตกแต่งภาพไม่ใช่นักถ่ายภาพ คือคอมเมนต์เนี่ยเขามาคอมเมนต์ในคลิปเรานะครับที่เราพูดเกี่ยวกับการจบหลังกล้องอะเนาะคือคลิปนั้นมันก็นานมากๆแล้วแหละ คือเราอยากให้เพื่อนๆดูภาพนี้นะครับ เป็นภาพ iconic ของมูฮัมหมัดอาลี เราจะให้เพื่อนๆทายว่าภาพเนี้ยจบหลังกล้องหรือไม่ ภาพนี้นะครับถูกถ่ายโดยช่างภาพของ Magnum Photo นะในปี 1966 เฉลยอยู่ท้ายคลิป คือนี่ก็ปี 2025 แล้วอะเนาะเทคโนโลยีกล้องเนี่ยมันล้ำสมัยไปไกลมากๆแล้ว ค่ายกล้องทุกค่ายเริ่มเอา AI มาช่วยในการทำงานในกล้องแล้วนะ บางค่ายเนี่ยสามารถ Import LUT เข้าไปในกล้องแล้วใช้กับภาพนิ่งได้เลย มันก็คือการที่เราปรับแต่งแสงสีโทนสีไว้ในคอมอยู่แล้ว แล้วเอาไฟล์นั้นอะโยนไปเข้ากล้อง แล้วเอาไปย้อมสีภาพนิ่งอีกทีหนึ่งก็คือเราจะได้สีหลังกล้องเหมือนกับที่เราทำโทนไว้ในคอมเลย แบบเนี้ยเราจะเรียกว่าจบหลังกล้องได้หรือไม่ คือเทคโนโลยีอะมันช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น ช่วยให้เรามีชีวิตที่ง่ายขึ้น
ชิบหายแล้วเทคโนโลยี
เราไม่มีเหตุผลอะไรเลยเนาะที่จะต้องปฏิเสธเทคโนโลยีเนาะอะไรที่มันดีอ่ะเราก็มาปรับใช้ในงาน มันทำให้งานเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงเราทำงานได้ไวมากขึ้นอ่ะแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังนะครับ ช่างภาพเก่งๆบนโลกใบเนี้ยเชื่อไหมครับว่า 90%ไม่มีใครจบหลังกล้องอะเขาแต่งภาพกันทั้งนั้น ยกเว้นช่างภาพบางสายที่ต้องการนำเสนอความจริง ต้องการความ real อย่างเช่น งานสารคดีหรืองานข่าว อันเนี้ยเขาก็ต้องจบหลังกล้องให้ได้มากที่สุด ด้วยลักษณะการทำงานของเขาอะเนาะเวลาเพื่อนๆเห็นรูปของช่างภาพถ่าย landscape แบบเก่งๆนะติด top ระดับโลกอะคิดว่าเขาจบหลังกล้องปะไม่มีทางแต่งรูปกันฉ่ำแล้วจะบอกว่าช่างภาพเก่งๆเหล่านั้นน่ะเขาเป็นแค่นักแต่งภาพเหรอเขาไม่ใช่ช่างภาพเหรอไม่รู้นะครับก็ไปคิดกันเอาเองอ่ะกลับมาเฉลยรูปของมูฮัมหมัดอาลีรูปนี้นะฮะโพสต์เนี้ยถูกโพสต์โดย Magnum Photo นะครับ ซึ่งก็เป็นคนถ่ายภาพของมูฮัมหมัดอาลีภาพนี้นี่แหละ เพื่อนๆเห็นรูปนี้ไหมฮะ ที่มีการวงกลมแล้วก็มีตัวเลขบวกลบต่างๆ อันนี้แหละคือคำสั่งของการแต่งรูป แต่จะทำแบบอนาล็อกนะครับ ไม่ได้เอาไปปรับแต่งแบบดิจิตอลเหมือนทุกวันนี้ ขั้นตอนการแต่งรูปในยุคนั้นน่ะก็คือทำใน Dark Room หรือห้องมืด ส่วนในยุคนี้ก็คือทำใน Lightroom ก็เป็นแบบดิจิตอลแล้วทำในโปรแกรมคอม Dark Room กับ Lightroom เนี่ยมีแนวคิดใกล้เคียงกัน แต่ใช้เครื่องมือต่างกัน คือเราอ่ะไม่ได้มีปัญหากับคนที่ชอบถ่ายรูปจบหลังกล้องนะ คนที่เราสอนถ่ายรูปให้อ่ะหลาย ๆ คนก็เป็นสายจบหลังกล้อง